โอเคเลยครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับและถ้า ใครที่หลงมาดูคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปแรกนะครับถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนนะ ก็วันนี้ผมมาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์แนว roleplay นะครับ ซึ่งเป็นเปิดใหม่นะครับนี่เลย ประมาณนี้เลยนะครับเกิดมาก็อยู่ในห้องเนี้ย เดินมาก็จะมีอะไรข้างบนนี่ก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มี ติดต่อแอดมินหรือเติมเงินได้ที่นี้นะครับแล้วก็มีของฟรีตรงนี้เป็นรถฟรีเหรอ อันนี้เขาน่าจะยังไม่อัปเดตมาเลยครับ เดี๋ยวเราไปหาเดินเล่นเอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆข้างหลังนี่ไง ตรงนี้นะครับมันก็เป็นแบบว่าของฟรีนะครับ กำลังนำเข้านะครับไอ้พวกนี้นะ เอาไว้ซื้อได้นะครับตรงนี้และอันนี้ก็คือกล่องของฟรีนะครับ เดินมาก็เมืองค่อนข้างกว้างนะครับแต่ผมไม่เห็นบ้านอะไรเลย ไม่มีรถด้วยนะครับ ยังไงเด จังหวะนี้นะครับแล้วก็เดินไปมั่วๆซั่วๆนะครับ ซึ่งเราไม่เห็นทิศทางไหนที่จะมีบ้านคนหรือว่ามีอาชีพให้เราเล่นเลยนะครับ แล้วกูเดินทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ๊ยคำหยาบไม่ดีนะ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เขาเพิ่งเป็นเปิดเป็น beta นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับตอนที่ผมลงคลิปไปเขาน่าจะมี อะไรเพิ่มเติมมาแล้วนะครับและตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลยนะครับนอกจาก พื้นที่โล่งๆยังไม่มีอะไรเลยนะครับ มีพิกัดบอกตรงนี้ด้วยนะตรง status นะครับทุกคน เฮ้ยผมเดินมาไกลแล้วนะเฮ้ยผมเจอบ้านสักที เจอบ้านแล้วผมเจอสถานที่แล้วนะครับ ตรงนี้มันก็คือ ยังใช้การไม่ได้นะครับตรงนี้เขาก็เป็นคุกนะครับทุกคน สามารถเอามาขังได้ตรงนี้นะครับถ้าใครเป็นตำรวจนะ เดินมานะครับเราก็จะเจออะไรวะนะ บ้านเต็มเลยนะครับแปลว่าส่วนของตรงนี้เป็นบ้านคนนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือ ขายของนะครับเขาน่าจะอัปเดตมาเร็วๆนี้นี่ครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นตลาดนะ แล้วอันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะครับซึ่งไม่มีอะไรข้างในเขาน่าจะยังไม่อัปเดตนะครับ ตรงนี้ก็คือพยาบาลนะครับเอ้ยผมเลือดน้อยพอดีมามีไหม ก็ยังไม่มีเหมือนเดิม ตอนผมลงคลิปไปแล้วนะเขาน่าจะมีอะไรมากมายเลยนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินไปมีอะไรไหมเอ้ยมีอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับดู ตรงนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับทุกคน อันนี้คือ กำลังขนไม้มายังไม่เปิดนะครับมันก็คือโรงงานไม้นะครับทุกคน สามารถขนไม้มาขายได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เฮ้ยตรงนี้คือน่าจะเป็นฟาร์มสัตว์หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้ที่เขาบอกว่ามันจะเป็น สวนเลมอนนะครับเราสามารถมาเก็บเลมอนได้ตรงนี้นะครับแต่เขายังไม่อัปเดตมานะครับ ประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว roleplay นะครับซึ่งระบบค่อนข้างดีถ้าเขาอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอถ่ายรูปปิดท้ายเลย โอเคครับ เอ้ยถ่ายทีโอเคครับบ๊ายบายครับทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ชึบ ชึบ